สวัสดีครับ วันนี้ร้านพระเครื่องเวชศรีมีพระหลวงปู่ทวดนะครับ ของหลวงพ่อทองนะครับ วัดสำเภาเชยนะครับ เป็นเนื้อว่านตั้งหน้ารถนะครับ เดี๋ยวผมแกะในกล่องให้ดูนะครับ กล่องเดิมมากเลยครับ ได้มาเนี่ยฮะตั้งหน้ารถนะฮะ เนี่ยขนาดเทียบกับฝ่ามือนะครับ องค์ใหญ่ตั้งหน้ารถได้นะครับ เนื้อออกเนื้อผงนะครับ เนี่ยฮะ สวยดีหนานะครับ ท่านใดสนใจก็แอดไลน์เบอร์โทรตามที่ขึ้นหน้าจอนะครับ หรือว่าดูตามคำอธิบายนะครับ หลวงปู่ทวดท่านศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วครับ นิรันตรายเนี่ยมีโค้ดอยู่ตรงนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ